ผมลองแผ่นลงเซฟเกม อ่า จี ที เอ San Andreas ให้ดูนะครับ อันนี้คือเป็นแผ่นที่ผมทำขึ้นมานะครับ จะไม่มีปกไม่มีข้อความอะไรเลยนะครับ เพราะว่าคงไม่ได้ทำแผ่นนี้ขายครับนะครับเห็นคุณต้องการผมก็ทำขึ้นมาให้เท่านั้นนั้น ส่งไปคือตัวเพาะแผ่นนี้เท่านั้นนะครับ ส่วน mem save ผมเอามาลองให้ดูนะครับ วิธีการลงมันจะไม่เหมือนคลิปก่อนๆที่ผมเคยให้ดูนะครับ วิธีการลงมันจะเป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมเช็คให้ดูก่อนนะครับว่า mem save ผมเนี่ยยังไม่มีเซฟเกม จี ที เอ นะครับ อันนี้ก็คือเกมอื่นนะครับบัตติรอว่ากันไประบบ system ก็ไม่เกี่ยวครับ ให้ดูก่อนว่า ไม่จำเป็นต้องเป็นเปล่า แต่ที่สำคัญคือพื้นที่ตรงนี้จะต้องมีเหลืออยู่ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย เอ็ม บี นะครับ ของผมเหลือถึง เจ็ดพันเก้าร้อย นะครับ มีพื้นที่พอลงเซฟอยู่แล้ว ถ้า mem save ของคุณพื้นที่ไม่ไม่ถึง หนึ่งพันสองร้อย เค บี ก็คือไม่เกิน ต่ำกว่า หนึ่งพันสองร้อย เค บี นะครับ อาจจะเป็น แปดร้อย เค บี ห้าร้อย หรือ หนึ่งพัน เค บี ไม่ได้นะครับ ต้องไปลบเซฟอันเก่าออกก่อนนะครับ ไม่งั้นมันลงไม่ได้นะครับ เพราะพื้นที่ไม่พอ นะครับ มันใช้อย่างต่ำคือ หนึ่งพันสองร้อย เค บี ให้ดูจากตรงนี้ก็ได้นะครับ เมมเซฟผมยังไม่มีเซฟเกม จี ที เอ นะครับ ใส่แผ่นเข้าไปเลยครับ ผมจะสอนวิธีการลงนะครับ แล้วคุณดูเอา ใส่แผ่นเหมือนปกติใส่เพลงใส่เกมนั่นแหละครับ เมื่ออยู่ที่หน้านี้แล้วนะครับ ฟังดีๆนะครับ ให้กดปุ่มวงกลมนะครับ กดปุ่มนี้นะ วงกลมนี่นะ โอ นะครับ กดเข้าไปเลยนะครับ โอเคนะครับ กดเข้าไปแล้วนะครับ เอ็ม ซี ศูนย์ ก็คือ mem save ที่คุณเสียบอยู่นะครับ อ่า เดี๋ยวผมกดเข้าไปดูให้ดูก่อนก็ได้นะครับ หรือจริงๆไม่ อ่า ผมไม่กดดูดีกว่ามันเสียเวลา ผมถือว่าคุณเช็คเซฟมาแล้วนะ ให้เลือกมาที่ ซี ดี เอฟ เอส นี่นะครับ ตัวนี้นะครับ เลื่อนมาเลยนะครับ เอาสีแดงนี่เลื่อนมาที่ตรงนี้ครับ เห็นไหม นะครับ แล้วก็กดปุ่มวงกลมนะครับ จะเห็นไฟล์อยู่ในนี้ทั้งหมด สี่ ไฟล์นะครับ ให้เลื่อนมาที่ไฟล์ตัวนี้ครับ B A S Y S L U S สองศูนย์เก้าสี่หก G T A ห้าศูนย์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  พี เอส ยู นะครับ ให้เลื่อนมาที่ตรงนี้นะ ให้สีแดงมาอยู่ที่ตรงนี้นะครับ แล้วกดปุ่ม อาร์ หนึ่ง ปุ่มนี้ครับ เห็นไหมครับ มันจะมีคำว่า copy อยู่นะครับ ไม่ต้องเลื่อนอะไรเลยครับ ที่ copy เนี่ยแหละครับ ให้กดปุ่มวงกลมเข้าไปเลย แล้วเดี๋ยวจุดเขียวจะขึ้นตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับอ๋อจุดเขียวขึ้นมาแล้วนะครับ ตรงนี้เห็นไหมจุดเขียวนะ อ่าต่อขั้นตอนต่อไปคือกดปุ่มสามเหลี่ยมครับ ถอยหลังกลับครับ หนึ่งครั้ง นะครับ มาอยู่ที่หน้าเดิมแล้วนะครับ เลือกที่อันบนสุดเลยครับ เอ็ม ซี ศูนย์ นะครับ เพราะว่าเราเสียบ mem save ที่ช่องที่หนึ่ง เลื่อนสีแดงไปอยู่ที่ เอ็ม ซี ศูนย์ ข้างบนแล้วก็กดวงกลมครับ กดเข้าไป เห็นไหมครับ อันนี้คือไฟล์เซฟที่ผมมีอยู่ตั้งแต่ต้นนะครับ ไม่ได้เกี่ยวกันนะครับ เพราะว่าเราจะก๊อปไฟล์ที่เป็น จี ที เอ ลงไปนะครับ ไม่ใช่พวกนี้ ตรงนี้ยังเป็นสีเขียวอยู่นะ เห็นไหมนะครับ ให้กด อาร์ หนึ่ง เลยครับ แล้วก็เลือกคำว่า พี ยู พี เอส ยู Pass เนี่ยครับ ลงมาเลย ลูกศรชี้มาตรงนี้ พี เอส ยู ตรงนี้เลยครับ เห็นไหมครับ แล้วก็กดวงกลมครับ อ่า ตอนนี้เขากำลังแปลงไฟล์ Copy ลงไปครับ อ่า ก็คือไฟล์ของตัวเซฟครับ รอจนหน้าต่างตรงนี้มันเสร็จหายไปอะครับ ก็เป็นอันเสร็จ อ่า เสร็จแล้วครับ หน้าต่างตรงนี้มันหายไปแล้วเห็นไหม แสดงว่าเสร็จแล้ว นี่ครับ B A S U S L U S เห็นไหมครับ สองศูนย์เก้าสี่หก จี ที เอ ห้าหมื่น นะครับ อันเนี้ยที่เราก๊อปลงไปแล้ว มันขึ้นมาแล้วครับ เห็นไหมครับ อันนี้คือไฟล์ข้างในนะครับ ก็คือกดดูได้ อ่า เสร็จแล้วนะครับ แค่นี้เองขั้นตอน งั้นเดี๋ยวผมเปิดให้ดูครับว่า ปิดเปิดเครื่องให้ดูใหม่ว่าไฟล์เซฟมันเข้าไปจริงไหมนะครับ เมมผมยังใช้ตัวเดิมอยู่นะ ผมไม่ได้ถอดออกนะครับ อ่า อ่า เห็นไหมครับ เมื่อกี้ไม่มีนะครับ อันนี้ขึ้นมาแล้วเห็นไหม นะครับ San Andreas ก็คือเกมนี้นะครับ เห็นไหม ขึ้นมาแล้วนะครับ จี ที เอ พื้นที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบ เค บี ที่ผมบอกมันต้องใช้พื้นที่ถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบ เค บี ก็คือประมาณ หนึ่งพันสองร้อย นั่นแหละครับ คิดง่ายๆนะครับ ไม่งั้นมันพื้นที่ไม่ถึงมันก็ลงไม่ได้นะครับ งั้นพื้นที่เมมคุณต้องมีถึงด้วยนะ อ่ะ โอเคครับ ขั้นตอนการลงแบบนี้ตามนี้นะครับ เพราะถ้าสั่งซื้อก็คือจะได้แผ่นนี้ไปเลยนะครับ เพราะว่า มันไม่มีคนสั่งอ่ะ เห็นคุณสั่งต้องการผมก็ทำขึ้นมาให้นะครับ โอเคนะครับ ก็เอาไฟล์เซฟอันนี้แหละครับ ไปโหลดกับเกม จี ที เอ ของคุณนั่นแหละ แผ่นเกมของคุณนั่นแหละ เพื่อโหลดเซฟขึ้นมา มันก็จะเป็นฉาก ที่เป็นเซฟที่เล่นจบแล้วนะครับ มือมันเปิดหมดแล้วก็ ก็สามารถเข้าไปเล่นได้ประมาณนั้นมั้ง เพราะว่าผมก็ไม่ได้เล่นขนาดนั้น โอเคนะครับ